สวัสดีครับแฟนๆ channel ข่าไก่กับไพ่วิเศษนะครับผมหมอปัญนะฮะก็ขออนุญาตใช้เวลาในคลิปนี้ในการประชาสัมพันธ์งานบุญนะครับขอย้อนความว่าตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับพ่อหมอเองได้ไปเรียนศาสตร์การทำนายเพิ่มเติมนะครับกับทางชมรมศิษย์สุวรรณโคมคำนะครับอยู่ตรงสาธุประดิษฐ์ซอย 33นะครับก็ที่นี่เป็นแหล่งที่รวบรวมเรื่องของศาสตร์การพยากรณ์หลากหลายมากเลยนะครับจะเรียนไพ่ก็มีฮวงจุ้ยก็มีนะครับโหราศาสตร์ก็มีหรือศาสตร์อื่นๆก็มีเหมือนกันนะครับสนใจก็ลอง search ใน Facebook ได้นะครับพิมพ์คำว่าครูสอนกรรมฐานนะครับก็ตามที่ขึ้นภาพให้ณตรงนี้นะครับก็สามารถไลน์สอบถามได้กับทางชมรมโดยตรงครับสำหรับความพิเศษของที่นี่นะครับก็นอกจากที่จะสอนในเรื่องของศาสตร์เรื่องของหลักการทำนายแล้วเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ถือว่าสำคัญยิ่งนะครับก็คือ หลักธรรมคำสั่งสอนของทางพระพุทธศาสนาที่จะสอนประกอบควบคู่ไปด้วยทางชมรมนะครับก็ได้จัดให้มีงานทอดผ้าป่าสามัคคีสร้างพุทธสถานอาคารปฏิบัติธรรมนะครับณตำบลหินลาด อำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกนะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยจุดประสงค์หลักนะครับทางชมรมก็ต้องการเงินจำนวนนี้ในการที่จะซื้อที่ดินนะครับในบริเวณดังกล่าวเนี่ยรวมทั้งสิ้นทั้งหมด78ไร่นะครับซึ่งจากที่คณะครูอาจารย์ได้ไปดูในพื้นที่แล้วก็สำรวจเนี่ยนะครับก็พบร่องรอยที่เกี่ยวข้องกับทางพระพุทธศาสนามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยพระบาทนะครับของเหล่าอริยสงฆ์ที่เดินทางมาเผยแพร่ศาสนาณแผ่นดินณแถวนี้นะครับรวมถึง สังขารนะครับเถ้ากระดูกอะไรแบบนี้ซึ่งทางชมรมก็มองว่าเป็นสถานที่ที่ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีความ น่านับถือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ควรจะจัดสร้างเป็นสถานที่สำหรับการปฏิบัติธรรมก็จะเป็นอะไรที่เหมาะสมอย่างยิ่งเมื่อจัดซื้อที่ดินได้ครบครับก็จะนำมาสร้างนะครับอาคารพักรับรองที่พักต่างๆรวมถึงสาธารณูปโภคไม่ว่าจะเป็นเรื่องของห้องน้ำนะฮะระบบประปาระบบพลังงานเนาะซึ่ง ก็ใช้สำหรับรับรองนะครับพระภิกษุสงฆ์สามเณรหรือประชาชนอื่นๆผู้ที่สนใจ จึงขอเชิญชวนผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับ ร่วมทำบุญกันนะก็จริงๆเท่าไหร่ก็ได้5บาท10บาทนะครับตามที่ท่านสะดวกขอให้การบริจาคทานนั้นนะครับเป็นไปด้วยความสุจริตนะครับแล้วก็เต็มไปด้วยปิติที่ท่านพึงที่จะสละนะ ก็การบริจาคนะครับการร่วมบุญก็สามารถทำได้2เส้นทางนะครับในทางแรกนะครับผมได้ขึ้นข้อมูลไว้แล้วนะครับก็คือการร่วมบุญกับทางชมรมโดยตรงนะครับตามภาพนี้เลยนะครับ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับจากหมายเลขหรือว่าจากทาง ID Line นี้นะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็อีกทางหนึ่งนะครับ ก็อาจจะเป็นผ่านทางผมก็ได้นะครับ ก็รบกวนนะครับ แอดไลน์ผมนะครับ ตามที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ นะครับ แล้วก็เมื่อแอดไลน์มาแล้วนะครับ รบกวนทักนิดนึงครับว่า ร่วมบุญทอดผ้าป่า เดี๋ยวผมจะส่งเป็นหมายเลขบัญชีของตัวผมให้ นะครับ เมื่อ ผมส่งให้แล้วนะครับ ส่งบัญชีเสร็จปุ๊บ รบกวนนะฮะขอเป็นสลิปนะครับว่าได้ร่วมบุญมาเท่าไหร่ แล้วก็พร้อมกับแจ้งชื่อ แล้วก็ วันเดือนปีเกิดของตัวท่าน ซึ่งรายชื่อของทุกท่านที่ร่วมบุญเนี่ยนะครับ ทางชมรมเนี่ยก็จะ นำไปเจริญพระพุทธมนต์นะครับ ในวันที่ 14 เวลาตอนตี 3นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเวลาที่ดาวอาทิตย์เนี่ยยกย้ายเข้าสู่ราศีเมษนะครับ แนบสนิทอยู่ที่0องศา ก็ถือว่าเป็นการเสริมดวงเสริมชะตาให้กับผู้ที่ทำบุญทุกท่านนะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ ในการที่เราจะเริ่มต้นปีใหม่ไทยไปพร้อมๆกันนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ตามรายละเอียดที่ว่านะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับผู้ที่รับฟังคลิปประชาสัมพันธ์นี้จนจบนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมถึงอำนาจแห่งผลบุญนี้ จงเป็นปฏิพรย้อนสนองให้ท่านผู้ที่มีจิตศรัทธาและครอบครัว จงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย คืออายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณ ธารสารสมบัติตลอดกาลนานเทอญสาธุ